See you on the road. See you on the road. Season three.
สวัสดีครับ and a very warm welcome to C U on the Road Season three. It has indeed been a long journey. เป็นการเดินทางที่ยาวไกลมาก ๆ นะครับสำหรับซีซั่นนี้ literally คือตรงตามตัวอักษรเลย We've been up north เหนือไปมาแล้ว We've been to the northeast ตะวันออกเฉียงเหนือก็ไปนะฮะ Down south ภาคใต้ รวมถึงนะครับ the central region which includes the east ภาคกลางซึ่งหมายรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับ และแน่นอนครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานคร จนสุดท้ายแล้วเราได้น้อง ๆ นะฮะ จากเป็นหลายสิบทีมเลย เหลือเพียงแค่ Final Five และตอนนี้ครับ เชื่อหรือไม่ว่า we're down to only two teams. One of the two teams in this round, the final round of the entire season, will go home with an honorable trophy from Chulalongkorn University. This baby right here นี่แหละครับ ถ้วยรางวัลทรงเกียรตินี้จะได้กลับบ้านไปกับน้องๆ เพียงโรงเรียนเดียว พร้อมด้วยทุนการศึกษา ใบประกาศนียบัตร และของรางวัลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือประสบการณ์ ความรู้มิตรภาพที่พวกเขาได้รับจากการมาแข่งขันในซีซั่นนี้ครับ As for the rules of this grand finale สำหรับกติกาของรอบสุดท้ายท้ายสุดนี้จะเหมือนหรือต่างอย่างไรกับ สาม รอบที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น three two one Racing on the Road หรือ Semi-Finals เราไปชมและฟังพร้อม ๆ กันครับ
โดยในการแข่งขันรอบนี้ น้องๆจะผลัดกันเลือกหมวดคำถาม โดยในแต่ละป้ายคำถาม จะมีคะแนนสุ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย สองร้อย และ สามร้อย คะแนน เมื่อฟังคำถามแล้วสามารถกดตอบได้ทันทีที่ต้องการ ถ้าตอบถูก ก็จะได้คะแนนไปตามนั้น แต่ถ้าตอบผิด อีกทีมจะได้สิทธิ์ในการตอบ เมื่อตอบแล้วให้จบด้วย See you on the road เพื่อยืนยันคำตอบทุกครั้งที่สำคัญในรอบนี้จะไม่มีตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ
Now that we're clear with the rules of the game for the final round ตอนนี้เราเข้าใจกฎกติกาชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอต้อนรับครับทีมแรกครับ น้องน็อต น้องเอิร์ธน้องภูมิสวนกุหลาบวิทยาลัย
เอ่อขอนแก่นวิทยายนสู้ๆนะ
ว้าว talk about sportsmanship ว่าด้วยเรื่องของน้ำใจนักกีฬานี่สุดยอดจริงๆนะครับสวนกุหลาบครับ แน่นอนครับ น้องๆ จะต้องเจอกับน้องมิ้น น้องกัปตัน น้องเต้า จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
สู้เด้อสวนกุหลาบวิทยาลัย
Alright โอ้โห เรียกว่าต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกันและกันนะครับ นี่เป็นสิ่งที่สวยงามมาก ๆ นะครับ เพราะว่านอกจากความรู้ knowledge skills ทักษะที่เราได้เรียกว่าเสริมให้น้อง ๆ นะฮะในช่วงหลาย ๆ เกมที่ผ่านมานะครับ แน่นอนที่สุดครับ friendship มิตรภาพคือสิ่งที่ทุก ๆ คนนะฮะได้รับกลับไปอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับถ้วยรางวัลข้างหลังพี่เต้นั้นจะมีเพียงแค่โรงเรียนเดียวที่ได้กลับไป เพราะฉะนั้นถ้าวัดกันที่คะแนนดิบนะครับ แม้ว่าสวนกุหลาบจะชนะมาถึง สอง ครั้งในรอบ semi-final แต่ว่าทางขอนแก่นวิทยายนซึ่งชนะมา หนึ่ง ครั้งนั้นมีคะแนนดิบที่มากกว่าคือ พันแปดร้อย เรามีแค่ พันห้าร้อย เพราะฉะนั้นขอนแก่นวิทยายน you guys start the game. Please choose a category. เชิญเลือกครับ
Our first one will go for number seven.
Number seven, pop culture for two hundred points. Sherlock Holmes is a fictional private detective created by British author Sir Arthur Conan Doyle. However, there is another fictional detective created by another British author in a series of publication, namely
Murder on the Orient Express and Death on the Nile.
What is the name of this detective and the name of the author who created this character? ขอนแก่นวิทยายนเชิญตอบครับ
The name of the detective is Hercule Poirot and the name of the author is Agatha Christie. See you on the road.
ตอบ confirm มาแล้วด้วย จากน้ำเสียงของน้องตาวผู้ปกติไม่ค่อยพูดอะไร แต่มานี้เรียกว่าชัดมาก ๆ คมเลยทีเดียวนะฮะ Well, your answer is then correct. ไม่ธรรมดาอ้าวไหน ๆ ก็ไหน ๆ เล่าต่อสิเหลาต่อสิมันยังไงนะ คือแล้วแล้วมันมีความแตกต่างจาก Sherlock Holmes อะไรยังไงบ้างครับ
คือนิยายของอากาธาเขาจะเน้นจิตวิทยามากกว่า
อ่าฮะ
ของอาเธอร์โคนันดอยค่ะ
แล้วทำไมคิดลองในเมื่อเราเราได้อ่านแล้วเนี่ยทำไม Sherlock Holmes แลดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักมากกว่าดังกว่าเพราะอะไร
เพราะว่าใช้ trick ที่มันหวือหวามากกว่ามั้งคะ
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น สองร้อย คะแนนแรกตกเป็นของขอนแก่นวิทยายนอ้าวขอนแก่นวิทยายน please pick a number.
Number thirteen.
Lucky number thirteen เอาละครับ หมายเลข สิบสามนำโชค ว่าไอ้ข้อ หนึ่งร้อย ในหมวด miscellaneous มันคืออะไร How many letters of the English alphabet once written in capitals appear similar when reflected in the mirror? สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
Ten letters. See you on the road.
Confirm ไปแล้วนะครับ ten letters. Your answer ten is incorrect. กลับมาที่ขอนแก่นวิทยายนครับ เชิญตอบได้เลยลูก
Eleven letters. See you on the road.
eleven is correct.
มีตัว A I H M O T U V W X และ Y <laughs> ต่อไปครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อต่อไปครับ น้องๆสวนกุหลาบครับ Please pick a number.
Eight.
Number eight is social media for three hundred points. Films based on video games have garnered a negative reputation for their poor execution and inability to grasp at the source of the material. Since the late two thousand tens, or more, more notably in two thousand nineteen, however, reception has improved. Your question, boys and girls, please name three released live action films inspired by video games. สวนกุหลาบวิทยาลัยเชิญครับ
Uh, we have Resident Evil. We have uh, Sonic the Hedgehog and the Detective Pokemon. Po- See you on the road.
Mm. Your answer worth three hundred points is incorrect. เชิญครับ ขอนแก่นวิทยายนครับ
Detective Pikachu, Resident Evil and Mortal Kombat. See you on the road.
Your answer worth three hundred points is correct.
เออใช่ จริง
น้องมิ้นยังดีใจแบบงงๆ เอ้า ใช่เหรอเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตอนที่มีการสร้างภาพยนตร์ชื่อ Super Mario Brothers ตั้งแต่ปี เก้าสิบสาม ยาวมานะฮะ เฉลยในมือพี่เต้เนี่ยมี โอ้โห สามหน้าเลยนะครับ ก็เรียกว่าเยอะมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ และคำตอบที่ทางขอนแก่นวิทยายนนั้น เรียกว่าเข้าวินหมดเลยทั้ง สาม ข้อนะครับ สวนกุหลาบครับ เล่นข้อไหนดีครับต่อไป
We'll choose eleven.
History and World Affairs three hundred points ณตอนนี้นะครับ ขอนแก่นวิทยายนนำอยู่ที่ หกร้อย คะแนนนะฮะสวนกุหลาบยังไม่ได้เลยนะครับ The question is, early this year, in February of twenty twenty, General Motors said in its statement that it would pull out its operations in three countries as part of a strategy to exit markets that do not produce adequate returns on investments. What are these three countries? สวนกุหลาบวิทยาลัยกดแล้วเชิญตอบครับ
Thailand, Australia and New Zealand. See you on the road.
ตอบได้เร็วและชัดมาก แสดงว่าอ่านมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างมั่นใจไหมครับหมอ
เห็นเห็นอยู่ในข่าวครับ
เห็นอยู่ในข่าว โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ Correct.
อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้
นะฮะ Chevrolet นะครับ หรือคนไทยเรียก Chevrolet ก็ตามแต่นะครับ ก็คือเป็นอันว่าไม่ขายในประเทศไทยอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับ ก็เลิกไปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาเป็น สามร้อย ต่อ หกร้อย คะแนนแล้วนะครับ ขอนแก่นวิทยายนครับ เล่นอะไรดีครับข้อต่อไป
Number twelve.
Number twelve, pop culture for one hundred points. Ever since the publication of her seventh Hogwarts novel, Harry Potter and the Deathly Hallows, J K. Rowling's position has been clear. I have always said never say never, but no. J K. Rowling has explicitly stated that she is highly unlikely to write another Harry Potter book. But in two thousand sixteen, she co-wrote a British two-part play about Harry Potter. What is the title of this play? สวนกุหลาบวิทยาลัยเชิญครับ
Harry Potter and the Cursed Child See you on the road.
มันมาเป็นรูปเล่มไหมตกลงว่า
เออเป็นเล่มครับ ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วด้วย ที่ศูนย์หนังสือจุฬามีขายนะครับ
โอ้โห
ปรบมือครับปรบมือ
เอาตบมือ ช่วยกันขายของงี้อยากจะให้สัก สามร้อย นะฮะ แต่ข้อนี้มูลค่า หนึ่งร้อยคะแนนถูกต้องครับ เรื่องราวนะฮะ อันนี้แบบแย้มๆเบาๆแล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น สิบเก้า ปีนะครับ หลังจากเหตุการณ์ใน Harry Potter and the Deathly Hallows นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่ามีตัวละครบางคนหลายๆคนก็เริ่มมีครอบครัวครอบครัวออกลูกออกหลานอะไรก็ว่ากันไปครับลำดับต่อไปครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ Please pick a number.
I'll choose number nine.
Number nine, science for two hundred points. Ozone depletion and climate change, or ozone hole and global warming in more popular terms, are environmental challenges. What are two major causes of ozone depletion? สวนกุหลาบวิทยาลัยเชิญครับ
We'll say that it is chlorofluorocarbon, C F C S, and the carbon dioxide, C O two. See you on the road.
Your answer worth two hundred points is incorrect. ผิดนะครับ ขอนแก่นวิทยายนเชิญครับ
C C F C S and carbon monoxide. See you on the road.
Your answer also worth two hundred points is Incorrect. ผิดนะครับ คือคำตอบที่ไม่ได้อยากได้นะครับ คือเอาจริงๆคือปรากฏการณ์การลดลงของโอโซนในชั้นบรรยากาศนะครับ เกิดจากการที่นะครับ ที่ต่อไปคือ ซี เอฟ ซี ถูกต้องนะครับ และ halons หรือว่า gases from aerosols นะครับ เฮลอนหรือแก๊สที่พบในกระป๋องสเปรย์และเครื่องทำความเย็นเนี่ยลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และทำให้โมเลกุลของโอโซนแตกตัวนะครับ และปรากฏการณ์นี้ทำให้ชั้นโอโซนดูดซึมรังสีอัลตราไวโอเลตได้น้อยลงนั่นเองนะครับ
เกมกำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูช่วงท้ายเกม ดูสิว่าสวนกุหลาบจะสามารถตามทันหรือไม่ และใครจะเป็นผู้ชนะใน C U on the Road ซีซั่นนี้ครับ
ขอนแก่นวิทยายนครับ เชิญครับ
Okay, number four.
หมายเลขสี่ครับ For three hundred points in science, over the past two decades, a technological leap has led to the discovery of new elements in existence. After element one hundred twelve, copernicium, four new elements have just been added to the periodic table, completing the table's seventh row. Name three of them. ขอนแก่นวิทยายนครับ
Moscovium, Nihonium, and Livermorium. See you on the road.
Your answer for three hundred points in science is ถ้าถูกนี่ขึ้นนำทันทีเลยนะครับ Is incorrect. ผิดนะครับสวนกุหลาบเชิญครับ
Tennessine, Nihonium, and Oganesson. See you on the road.
Your answer for science worth three hundred points is ถ้าถูกก็ขึ้นนำนะ Is จะพูดอะไรต่อ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน Is correct. ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วนะฮะ อันนี้อย่าไปแปลภาษาอังกฤษว่า where where is where where นะ ไม่ใช่นะครับ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ มาถึงขั้นนี้แล้ว และอยู่ดี ๆ ไอ้ธาตุสี่ตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาได้ยังไง และอีกตัวที่เหลือคืออะไร เอออ่ะช่วยพี่เต้หน่อยเร็ว
ก็คือนักวิทยาศาสตร์พยายามจะค้นพบธาตุใหม่ครับ โดยการยิงธาตุสองตัวเข้าหากัน เพื่อที่มันก็จะชนกันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุใหม่
แล้วเมื่อกี้นี้ที่ตอบมาสามตัวมีอะไรบ้างนะฮะเมื่อกี้
ครับ มีเออจริงๆมีเมื่อกี้อะไรนะนีโฮเนียม
อ่า
โอกาเนซอนครับ แล้วก็เทเนสซีน
และอีกตัวหนึงฮะ
อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นมอสโคเวียมหรือเปล่า อันนี้ล่าสุด
มอสโกเวียมซึ่งนะฮะทางขอนแก่นก็ตอบมาเหมือนกันคำถามต่อไปครับ เชิญน้องๆสวนกุหลาบเลือกเลยครับ
We'll select the number fifteen.
สิบห้า ครับ Entertainment and Pop Culture for three hundred points. Parasite is the film that took home the most awards at the Oscars twenty twenty, winning four Academy Awards.
Besides Best Picture, what are the other three awards given to this Korean film? สวนกุหลาบวิทยาลัยเชิญครับ
The first one is the best director. The, the second one is the best original screenplay, and the last one is the best for foreign language film. See You on the Road.
เช้าวันนั้นน้องภูมิได้ตื่นมาดูไหมลูก หรือว่าใช้วิธีการอ่านข่าวเอาหรือไง
เออแอบแอบดูนิดนึง
แอบดูนิดนึงเหมือนกันนะฮะ ชีวิตว่างจัดแล้วดูออสการ์ เออ แต่มันจะส่งผลให้น้องๆสวนกุหลาบเก็บไปอีก สามร้อย คะแนนหรือไม่ Your answer for three hundred points is correct. อีก สามรางวัลก็คือ Best Director ผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับ Best Foreign Language Film ก็คือภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม และ Best Original Screenplay นะครับ หรือว่าบทที่เป็นแบบฉบับต้นฉบับยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาอ่ะตอนนี้ครับสวนกุหลาบนำอยู่
ไม่เราปลุกใจด้วยกันทุกคน
หนึ่งพัน ต่อ หกร้อยคะแนนเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอนแก่นวิทยายนครับ
Not you เป็นคน
You have only one number to pick from, which is
Number fourteen.
Thank you. Number fourteen, History and World Affairs for one hundred points. Currently, airlines do not allow power banks in the cargo luggage for safety reasons. However, they can be carried in our carry-on baggage. How is it that the same device, which cannot be loaded in cargo, can be taken on board? What part of power banks are essentially dangerous for cargo transport? สวนกุหลาบวิทยาลัยกดแล้วตอบว่า
Uh, it is the battery, the power supply inside the power bank that is dangerous to take on, to take, to load under the cargo. See you on the road.
Your last answer for the last possible one hundred points is incorrect. ผิดนะครับ ขอนแก่นวิทยายนครับ ไป count down ห้า สี่ สาม หมดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไป เขาบอกแบตเตอรี่ที่ทำจากลิเธียมนะครับ มีแนวโน้มที่จะเกิดการสันดาป ก็เลยมีการห้ามโหลดเข้าไปใต้ท้องเครื่อง คือถ้าเกิดว่ามันมาเอาตรงคือสันดาปบนเครื่อง มีอะไรเกิดขึ้นเรายังเรียกสวดเรียกแอร์บอกพี่พี่เอ่อรบกวนนิดนึง มีอะไรครับเอ่อน่าน่าจะมันไหม้แล้วอะไรก็อย่างเงี้ยก็อาจจะมาช่วยกันได้ แต่ถ้ามันอยู่ใต้ท้องเครื่อง มันก็ไปยาวๆไปเรื่อยๆ แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นความเสียหายขนาดไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าข้อนี้ ไม่มีใครได้ไป แต่จะมีอยู่หนึ่งทีมที่ได้ไปแน่นอนครับ ได้ถ้วยเกียรติยศจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกลับไปในฐานะแชมป์ของ C U on the Road ซีซั่นนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆสวนกุหลาบวิทยาลัย They say time flies when you're having fun. ถ้าเกิดเราได้ทำอะไรที่มันสนุกเป็นกิจกรรมที่เราชอบแล้วเวลามันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว บอกเลยนะครับว่าน้องๆทุกทีมที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม C U on the Road ในปีนี้นะครับซีซั่นสามนี้ และที่พี่เต้ได้พูดคุยด้วย ทุกคนนั้นชื่นชอบและชื่นชมสิ่งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นส่งมอบให้กับสังคมไทย ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าภาษาอังกฤษอาจจะไม่ใช่วิชาที่เด็กไทยโดยทั่วไปชอบมากที่สุด Maybe English is not the, you know the favorite subject for uh, the majority of Thai youth, but of course it is a necessity. เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็หวังว่านะฮะในกิจกรรมของเราในปีนี้น่าจะทำให้ทั้งคุณผู้ชมนะครับ และรวมถึงนะฮะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจารย์ที่ดูรายการของเรานั้น จะสามารถตักตวงประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพื่อไปส่งต่อให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศนะครับ ถึงตรงนี้แล้วขอขออนุญาตนะฮะเรียกว่าขอพูดคุยเปิดใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ กับทีมแรกเลยนะฮะน้องๆมงฟอร์ตวิทยาลัยในฐานะ รองชนะเลิศอันดับ สอง นะครับ เป็นไงครับ การได้ตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรม C U on the Road ในปีนี้
ก็ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ครับจากการที่มาแข่ง เพราะผมก็มาจากภาคเหนือใช่ไหมครับก็ได้ได้เพื่อนจากทั่วประเทศเลยทั้งจากอีสานจากใต้จากกรุงเทพภาคกลาง แล้วก็ได้รับความรู้กลับบ้านไปด้วยครับ
และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าขาดการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ พวกผมก็เลยอยากจะขอขอบคุณทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงครับ
อื้อหือชอบอ่ะ ชอบอ่ะ อยู่เป็นจริงๆนะครับ อีกหนึ่งทีมนะครับที่เรียกว่าใกล้กับตำแหน่ง National Winner ก็คือน้องๆจากขอนแก่นวิทยายนนั่นเองนะครับ เสียดายไหมถามจริงที่เราไม่ได้ตำแหน่งแชมป์
เออไม่เสียดายสักเท่าไหร่เพราะว่านี่คือปีแรกที่เรามาถ้าเกิดและเป็นปีแรกที่เรามาแล้วเราได้ที่สองถ้าเกิดว่าเรามาบ่อยๆอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเรามีพัฒนาการต่อไปเราอาจจะได้แชมป์กลับมาที่ภาคอีสานก็ได้ฮะ
Right.
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้เรียนรู้จากการมาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็อย่างแรกคือเป็นการเปิดโอกาสได้ลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าการได้มาร่วมกิจกรรมนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรามากๆ เพราะว่าอยู่ทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ได้เข้าถึงการถ่ายรายการอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ แต่พอได้มาลองดูได้มาลองเห็นทุกคนมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นที่มาจากบ้านของตัวเอง แล้วก็อย่างที่พี่ซินดี้บอกค่ะ ทีมงานทุกคนมีความตั้งใจกันมาก เราถึงระหว่างวันเราจะเหนื่อยแค่ไหน แต่เรายังเห็นพี่ๆยังทำงานหนักกันอยู่ เราก็เลยรู้สึกอยากจะสู้ต่อไปเพื่อที่จะได้ทำให้งานเนี้ยมันเสร็จพร้อมกับความตั้งใจของเราจริงๆค่ะ
Right ขอเสียงปรบมือให้กับขอนแก่นวิทยายนด้วยนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ สาม หนุ่มที่สามารถคว้าตำแหน่ง National Champ ในปีนี้ได้นะครับ จากสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ อยากจะให้เล่าถึงเรียกว่า what's your secret of success อะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อใจและการสนับสนุนที่ดีครับ พวกเราถึงจะมีความถนัดต่างกัน แต่ว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นแล้ว ถ้าเราเชื่อใจกันและยังเป็นทีมเดียวกันอยู่ เราก็จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ครับทำให้ทีมเรานั้นสามารถมีความสามัคคีกันต่อไปได้ครับ ต้องบอกว่ารายการ C U on the Road ถือเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากนะครับในชีวิตของตัวผมเองและก็เพื่อนๆทุกคนนะฮะนอกจากการที่เราจะได้มาเห็นบรรยากาศการทำงานที่เป็นการทำงานจริง ๆ การถ่ายทำที่เป็นการถ่ายทำจริง ๆ แล้วเนี่ยเรายังได้มิตรภาพครับที่กว้างไกลขึ้นกลับไปนะฮะแล้วก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เอิร์ธได้ประสบการณ์ได้หลาย
ครับ
ๆ อย่างที่สามารถนำไปพัฒนาตัวเองได้อีกมากเลยครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตลอดทั้งซีซั่นนี้นะครับ ทั้งติดตามผมแล้วก็ติดตามเพื่อนๆทุกๆทีมนะครับ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดสมมติมีความคิดหรือมีความฝันที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้มีความพยายามแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อย่าลืมคนที่เขาคอย support อยู่ระหว่างทางทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือจะเป็นเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆของเรา
แน่นอนที่สุดนะครับอาขอเสียงปรบมือดังนะครับ ให้กับแชมป์ประจำปีนี้ครับสวนกุหลาบวิทยาลัย และลำดับต่อไปครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดี สาม ท่านนะครับ เป็นผู้บริหารจากจุฬานะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการถือกำเนิดของ C U on the Road มาแล้วถึง สาม ซีซั่นด้วยกันนะครับ ได้กรุณาขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรางวัลเกียรติยศนี้ให้กับน้องๆสวนกุหลาบวิทยาลัย National Winner ของเรานะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับศาสตราจารย์ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์ครับอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะขึ้นมาพร้อมกับศาสตราจารย์ดรพิรงรองรามสูตรท่านรองอธิการบดี และอาจารย์ดรอลงกรณ์ปริวุฒิพงศ์ผู้ช่วยอธิการบดีครับ และเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการออกข้อสอบด้วยนะครับ ในส่วนของอาจารย์แอลอาจารย์ลงกรณ์นะครับ And now, ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for. เรียนเชิญท่านอธิการบดีได้มอบถ้วยเกียรติยศให้กับน้องๆสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ Ladies and gentlemen, I present to you the national winners of C U on the Road Season three! โอ้ สุดยอดจริง ๆ นะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ Congratulations.
Season three.